โอเค วันนี้สกายบล็อกของเราก็คือสกายบล็อกนั่นแหละ แต่มันก็จะแปลกจากคนอื่นหน่อยเพราะว่า นั่นแหละ เราก็มาเริ่มกันเลย เราจะเล่นไปเรื่อยๆนะ แค่ EP เดียว อันนี้แค่แบบมาลองเล่นสกายบล็อกแบบแปลกแตกแยกหน่อย ตัดไม้ไปก่อน อันดับแรก เราต้องใช้ไม้อย่างมหาศาล โอ้โห โอ้โห โอ้เรือมันตกไง เก็บทีเดียว โอ้โห ของเข้าตัวมาเต็มเลย ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะให้ของมาเยอะมากๆ โอเค ระดับแรกเราก็มาใส่กันเลย ใส่นี่ปึ๊บ อ้าว ใส่ไม่ติดอีก เอ้า ใส่ไม่ได้ ได้แล้ว โอเค ต่อไปแล้วก็ใส่ water ก็คือน้ำ และจะพูดให้มันยากเพื่อ จะเป็นปะกาม แต่อย่างน้อยเราก็ได้ดินมานะทุกคน ปิดไว้ก่อน เฮ้ย ไม่เคยปกติแบบเขาเลย เราต้องดัดแปลงนิดหน่อย อือฮึ จุบ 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 โดยที่เราอาจจะทำไว้ตรงนี้ จุบ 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 ตึ๊บ จุบ ตึ๊บ อ่ะฮะ แล้วก็จุบ ได้แล้ว เราเก็บไว้ก่อน อือฮึ เราจะได้ไม่ตกลาวา แบบนี้นะ นี่ เราจะได้ไม่ต้องตกลาวา เราก็สามารถมาขุดแบบนี้ได้ แต่มันจะโคตรจะช้าเลย ก็วันนี้เราก็จะมารีวิว ไม่ใช่รีวิวสิ แค่มาเดินเล่นเฉยๆ ก็ไม่ได้จริงจังอะไรกับมันมากเท่าไหร่ เพราะว่าวันนี้เรามาเดินเล่นนะครับ ไม่ถือว่ามาเล่น แต่ถือว่ามาเดินเล่น ว่ามันจะเป็นอย่างไร นั่นเองนะทุกคน ก็ใครอยากจะให้ทำแบบเป็น EP แบบจริงๆจังๆอ่ะ ก็คอมเมนต์มาเลยนะ ผมจะได้ทำแบบเป็น EP แบบจริงจังแบบเล่นแบบปกติแบบชาวบ้านชาวเมืองเขา แต่ไม่รู้ว่าจะสร้างอะไรได้หรือเปล่า เราจะไปเกาะตรงนู้นกัน บางทีเราอาจจะต้องไปจบเกมก็ได้ เดี๋ยวนะ ถ้าเราวางบล็อกตรงนี้ไม่ได้เราจะไปไหนได้ โอ้ มีลาวาอยู่ตรงนั้นด้วยแฮะ ไหนลองวางบล็อกตรงนี้สิ โอเค วางได้ งั้นเราก็ไปเลยแล้วกัน หนทางอันแสนจะยาวไกลของเรานั้น ไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่า เราต่อมาไกลอยู่นะ ตรงนู้นแหละ ตรงใกล้จะถึงแล้ว ที่จริงตรงนี้มันจะควรจะเป็น lucky block นะ แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร มันไม่เป็น lucky block ให้ ดินตรงนั้นด้วย ตรงนั้นก็ควรจะเป็น lucky block ผมก็ไม่เข้าใจ เหมือนกัน ใกล้ถึงแล้ว แล้วก็มีหินที่เราขุดอยู่ 5 อัน โอเค ใกล้ถึงแล้ว ไปต่อ ที่จริงเราไม่ควรต่อตรงอย่างนี้นะ เพราะว่า monster มันจะเกิดง่ายๆ ที่จริงเราก็ต้องต่อตรงอย่างนี้อยู่แล้ว พูดอะไรมาก กรง spawn monster แต่เขามีลาวาให้อยู่คงไม่เป็นอะไรหรอก มั้งนะ ย้ำนะว่ามั้ง เป็นตัวอักษรนะครับ อัพ อ่านไม่ออก ต้องวางจากด้านบน วางไม่ได้ เราน่าจะต้องไปอย่างเดียว ลำบากนะ บอกเลยว่าลำบากพูด มันวางไม่ได้ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ใครรู้กับบล็อกประโยชน์ของบล็อกนี้ก็บอกมาด้วยนะ โอเค ตอนนี้เรามาถึงเลยแหละ เป็นกรง spawn skeleton มาดูของกันว่าจะมีอะไร obsidian 10 อย่าง ฟึบเก็บมา โอเค สวยหรู สวยหรูดูแพง โอเค เราก็ต้องทุบกรงสตาร์ออกดีไหม ไม่หรอก ระดับแรก โอเค ระดับแรกเรา หนึ่งบล็อก เขาน่าจะให้เรามาสร้างตรงนี้ โอเค เรามาสร้างก่อน เราก็คงจะไปสร้างตรง lucky block ตรงนู้นเนาะ ใช่เอ้ย ตรงนั้นมันเป็น lucky block นี่นะ ผมว่า mod มันไม่น่าจะมีปัญหาละ โอเค เราก็จะมาสร้างกันเลย สร้างไป โอเค เดี๋ยวมันสร้างไงนะ ลืมแล้ว อย่างนี้ป่ะหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไม่ใช่ยังหกอยู่ เจ็ด แปด เก้า 10 อย่างนี้แหละ แล้วต่อไปเราก็ต้อง ไม่มี แต่ผมพอรู้วิธีอยู่ โอเค มาถึงแล้ว ได้เวลา แปรรูปไม้ เออ ไม่ใช่ แปรรูปไม้ เออฟื้คนที่เล่น Minecraft น่าจะรู้อยู่นะ ตักลาวามา ไปวางบล็อกด้านหลัง จุ๊บ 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 เออ ไม่ทราบว่าคุณเป็นไม้ที่ไหนเหรอครับ คุณไม่ คุณเป็นไม้ที่ไหนแล้วครับทำไมคุณไม่ติดไฟล่ะครับ มันเกิดแล้ว วางได้แค่ตรง <gasps> วางไม่ได้ อุ้ย อย่าบอกนะว่า ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง กำ โอเค ผมว่าน่าจะมาผิดเกาะ ผมรู้แล้วว่าต้องไปเกาะไหนก่อน แต่ไม่มี flint and steel นะสิ ฮะ กำ จบคลิปพอดี